สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาชมภาพยนตร์ตามกระแสครับผม ปกติของจักรวาลไทยบ้านนี้ก็ไม่เคยดูนะครับเพิ่งจะมาดู เรื่องนี้เป็นครั้งแรก อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง ก็คือ ตั้งแต่มันเข้าวันแรกแล้วก็ไม่ได้สนใจนะครับเพราะว่าดูหน้าปกแล้วก็ธรรมดา สัปเหร่อครับเห็นหน้าปกเรื่องแล้วก็ธรรมดาก็ไม่ได้ดูก็ดูเรื่อง หมอผีเอ็กโซซิสตั้งแต่รอบแรกนะครับอาทิตย์ที่แล้ว จนตอนนี้กระแสมันดังก็เลย จะมาลองดูสักหน่อยว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวก็ไปซื้อตั๋วแล้วก็ไปชมกันเลยครับเดี๋ยวพอชมเสร็จนี้จะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งเพราะว่า เขาไม่ให้ถ่ายในโรงหนังนะครับก็จะถ่ายนิดๆหน่อยๆเอาภาพประกอบตัดต่อครับ เดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยครับผม
10 บาทครับ ทอน800 บาทครับรับตังค์ก่อนนะครับลูกค้า
ไม่ถ้าเกิดหนูบอกวันนี้200เป็นพาร์ท
ถ้าเกิน23หนูไม่แน่ใจว่ามันเป็น220หรือ300
โอเคงั้นก็เอาอย่างนี้แหละเนาะ เกิน23 ปีเหรอ อุ้ยทำไมไปไวจัง140นะ ก็ไม่เกิน23 ปีเหรอ
ถ้าเกิน23ปีต้องให้อะ บัตรของ M Pass Student
อืม
แต่ถ้าเกิน
16 แล้วก็
ถ้าเป็นผู้ใหญ่อ่ะ
ก็จะเป็น M Pass Regular
อืมเท่าไหร่
ก็จะค่าธรรมเนียมจะแพงกว่า
เท่าไหร่คะ
100 หนึ่งค่ะ ว่านะ
ทำไมแพงกว่า100ก็คือเมื่อกี้230เป็นเท่าไหร่นะ
สองเป็น M Pass Student จะเปิดบัตรอยู่ที่220
อืม อืมแล้วถ้าเป็นเลกูล่าล่ะ
Regular ก็จะเป็น300
พูดอะไรที่งง ไปแล้วนะ ไปนะไปนะ
อันนี้ยืนยันเลย
ยืนยันเลย แสดงว่าถ้าเป็นเลกูล่าก็300กว่าไปแล้วค่ะ ค่ะ
อายุสุดใจไปหน่อย ดูว่าเป็นสีค่ะ เป็นรอบ11 โมง
ไปลงหนึ่งนะคะหนู
ที่เดียวใช่ไหมคะ ที่เดียวแล้วค่ะ มีบัตร M Pass ไม่ค่ะเป็นสแกนจ่ายนะคะ สแกนได้ไหม คือลงไปเลย มองมาแล้วจ้ะ เป็นอะไร อุ้ยสูง
ห้องนี้เหรอฮะ ไปเข้าห้องน้ำก่อน
เด็กคนนั้นน่ะจะอยู่ในมิตินี้ได้อีกไม่นาน ท่านรู้ใช่ไหม มีแต่ท่านเท่านั้นล่ะ ที่จะช่วยเด็กคนนั้นไว้ได้ ผมเตือนพี่หลายครั้ง
2023 คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สมัครออนไลน์ได้เลยที่ Official Line @Major 2023 คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สมัครออนไลน์ได้เลยที่ Official Line @Major
โรงภาพยนตร์ที่มาดูวันนี้นะครับ มันก็จะเป็นของเมเจอร์ซีนีเพล็ก เพราะว่าในไทยมันก็จะมีอยู่2เครือของ SF Cinema กับ Major Cineplex แต่ Major Cineplex นี่เขาไปลงทุนแถบ บ้านๆเราแถวเอเชียเนี่ยก็จะมีที่ กัมพูชาแล้วก็ที่ลาวครับ สำหรับโปรแกรมการฉาย ลาวกับกัมพูชาเนี่ยก็ หนังเหมือนกับที่ไทยเลยนะครับหนังเหมือนที่ไทยเลยตามที่ดูในรีวิว ก็คือฉายแบบมีหนังไทยกับหนังฝรั่ง ที่ไปฉายอยู่ ก็คือเหมือนกับว่าแถบนี้ก็วัฒนธรรมมันคล้ายกันนะครับวัฒนธรรมเรามันเหมือนกัน ก็คือแถวเพื่อนบ้านเรานี่เขาก็เสพ สิ่งต่างๆก็จากบ้านเราทางนั้นครับ เขาก็เลยลงทุนแถวกลางๆใกล้ใกล้บ้านเรือนเคียงเราได้อย่างที่เวียงจันทร์ จำปาสัก ไม่รู้ว่าที่ลาวนี่ที่ลาวใต้นี่ไม่รู้ว่า จำปาสักหรือปากเซอ๋อแต่เห็นชื่อเขาบอกว่าปากเซน่าจะเป็นที่ปากเซนะครับ ปากเซแล้วก็เวียงจันทร์แล้วก็ที่พนมเปญ ที่เป็นโรงหนังของเมเจอร์ที่เขาไปลงทุนนะครับ ก็หนังแบบบ้านเรานี่แหละหนังที่ฉายอยู่ตามบ้านเราเนี่ย ก็ดูจบออกมาแล้วนะครับสำหรับเรื่องสัปเหร่อสำหรับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับก็ดูไป2เรื่อง ถ้าก่อนเที่ยงนี้ก็บัตร 99 บาท ครับค่าชม 99 บาทนะครับก่อนเที่ยงทุกวัน ทุกวันนะครับไม่จำกัดวัน 99 บาทช่วงนี้โปรโมชั่น 99 บาทก่อนเที่ยง แล้วก็ ถ้าเลยเที่ยงไปนี่ก็จะเป็นบัตร140 บาท สำหรับหนังไทยแล้วก็หนังธรรมดานะครับแต่ถ้าหนังเป็นหนังฝรั่งหนังดังก็จะอยู่ที่200กว่าบาท บัตรค่าชม200กว่าบาท วันนี้ก็ชมไป2เรื่องเรื่องแรกสัปเหร่อที่มาดูแล้วก็เรื่องที่2นี้เป็น ของแขกนี้บัตร โปรโมชั่นตลอด โปรโมชั่นตอนนี้ตลอดจนภาพยนตร์ออกจากโรงนะครับไม่รู้ว่าจะหมดวันไหนก็คือ39 บาทคือ39 บาทนี้มันถูกมากเลยนะครับ39 บาท ค่าตั๋ว39 บาทสำหรับเรื่องของแขก ทุกรอบ ทุกรอบทุกวัน39 บาท ก็คือสัปเหร่อนี้ก็เป็นหนัง จะเรียกว่าเศร้าก็ไม่เศร้าเป็นหนังซึ้ง หนังซึ้งคือดูแล้วก็ต้องแต่ละคนนี่ก็ต้องแบบน้ำตาไหลร้องไห้นะครับคือมันซึ้งแบบ คือแสดงได้แบบอินอ่ะอินแสดงได้สมจริง เล่นได้สมจริง ไม่ว่าจะเป็นดนตรีประกอบหรือว่าภาพ การถ่าย เพราะว่าฟังเสียงแต่ละเบาะนี่คือแบบ เสียงสืบขี้มูกนะครับเสียงสืบขี้มูก แล้วก็พอออกมาแล้วก็มาแซวกันว่าโอ้โหนั่งร้องไห้อะไรประมาณนี้นั่นแหละคือมันหนังซึ้งนะใครที่ชอบแบบดูซึ้งๆแบบน้ำตาไหลร้องไห้ไปหัวเราะไปมันก็ผสมกันนะระหว่างร้องไห้กับหัวเราะแล้วก็มีแบบ แต่ว่าน่ากลัวมันก็ไม่ได้น่ากลัว ก็คือดูแล้วก็มันก็เหมือนมาปลดปล่อยอะคือดูไปแล้วก็ซึ้งน้ำตาไหลแล้วก็ได้หัวเราะก็มีอยู่สองอย่างนี่แหละครับคือหัวเราะกับน้ำตาไหล คือทั้งเรื่องเลยแต่ว่า มันจบแบบสุดไหมมันก็ไม่สุดมันก็เหมือนกับค้างๆคาๆอยู่นั่นแหละครับ มันก็เหมือนหนังค้างๆคาๆอยู่แล้วก็ ของแขกที่ดูนี่ก็คือ ปกติก็จะเห็นแต่ไสยศาสตร์ที่เป็น ของไทยของอีสาน นะพวกเกี่ยวกับเล่นของนะครับ ก็เลยอยากรู้ว่าไอ้ของแขกเนี่ยมันเป็นยังไงก็คือ เขาก็ถ่ายทำในเนื้อเรื่องเนี่ยก็เหมือน อยู่ที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ คือให้ดูว่าของแขกมันเป็นยังไงดูต้นเรื่องเนี่ยยังไม่เข้าเรื่องก็อาจจะงงๆหน่อยว่าตัวละครของเรื่องนี้เอ๊ะมันไปยังไงมายังไงพอเริ่มเรื่องเนี่ย แล้วพอมันเริ่มเข้าเรื่องนี่ก็จะรู้ว่าอ๋อ คนนี้พาครอบครัวไปทำงานที่ภาคใต้ ที่นราธิวาสแล้วทีนี้ก็ มันจะมีเรื่องราวความหลังสำหรับของคนที่นั่นอยู่ ก็จะโดนเขาทำคุณไสยใส่ของ ทั้งครอบครัว คือเลือกเอาว่าจะให้ใครมีอันเป็นไป เรื่องนี้ก็ดูแล้วมันก็ ไม่สุดครับอยู่ที่การเขียนบทคือบทเขาเนี่ยคือไม่เขียนแบบ ไม่จบบริบูรณ์ไม่สุดเท่าไหร่ก็คือค้างๆคาๆเหมือนกันทุกเรื่องครับ มันไม่เหมือนหนังฝรั่งบางเรื่องนี้คือจบแบบสุดเรื่องไปเลยแล้วก็ถ้ามีกระแสก็จะทำภาคต่ออีก ภาค2ภาค3ก็ว่าไป แต่อันนี้เหมือนมันไม่จบเรื่องแล้วก็ถ้าต่อก็ไม่รู้จะต่อยังไงประมาณนั้นแหละครับ ก็มีของแขก39 บาท ตลอดโปรแกรม แล้วก็ สัปเหร่อ ก็เนื้อเรื่องก็โอเคอยู่ แบบ ไม่การถ่ายทำก็ไม่ได้แบบอลังการมากมายแต่ว่า คือเหมือนกับดูแล้วมันกลมกล่อมนะครับ ดูแล้วมันกลมกล่อม ก็มารีวิวแค่นี้ครับ สำหรับ สัปเหร่อและก็ของแขก ครับขอบคุณมากครับ